สวัสดีค่ะ ปัจจุบันเกษียณอายุราชการแล้วนะคะ อยู่บ้านเฉยๆ นั่งๆ นอนๆ ค่ะ กินของจุกจิกระหว่างวัน ไม่ค่อยได้กินผักและผลไม้เท่าที่ควร อายุมากแล้วระบบขับถ่ายก็ไม่ค่อยดีค่ะ ขับถ่ายยาก จนลูกได้ซื้อไฟเบอร์ของ Verena มาให้ลองค่ะ กินง่ายนะคะ อร่อยด้วยแค่ฉีกชงดื่ม มีสองรสค่ะ คือรสสีเขียวมะนาวค่ะ แล้วก็สีเหลืองมะม่วงนะคะ กล่องสีเหลือง Fiberlax S รสมะม่วงนะคะ หอมเหมือนมะม่วงสุก มี สามสิบ แคล มีผักและผลไม้ สี่สิบห้า ชนิด กล่องสีเขียว Fiberlax รสมะนาว แค่ ยี่สิบห้า แคลนะคะ มีใยอาหารสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิกรัมต่อซองค่ะ หลังออกกำลังกายตอนเช้านะคะ ก็จะชง Fiberlax S สีเหลืองรสมะม่วงดื่มค่ะ พอตอนบ่ายก็จะชง Fiberlax สีเขียวรสมะนาวดื่มแทนน้ำหวาน เพราะให้ความหวานสดชื่นดีมากเลยค่ะ